ยิ้มยังไงให้กำลังใจหยาน
เป็นจั่งใด
แต่เฮา
ยิ้มสิ
เฮาเป็นคนไทย
ยิ้มยังไง
งั้นเฮาต้องเว้าภาษา
ยิ้มเยอะล่ะ ยิ้มน้อยทำไง
เฮาต้องเขียนภาษาไทย
ยิ้มน้อยทำไง เอ้า อันนี้คือยิ้มน้อยเหรอ เอายิ้มเยอะล่ะ
ยังบุละ
ยิ้มเยอะๆทำไง เอายิ้มเยอะๆดู
บ่อยากยิ้ม
เอา
ไม่อยาก
ยิ้มบ่ออก
สวยปะ
ตากะลิบ
เอา
เอาเท่าแล้วเนาะ
ทำตาโตๆสิ
อันนี้อย่างนี้
ทำตาโตๆทำไง อุ้ย <laughs> เลอใส่กล้องอีก เฮ้ย หอมจังเลย สดชื่น คนอะไรตัวหอม หืม
หมื่นกว่าบาท
ใช้แป้งอะไรเนี่ย หอมจัง แป้งอะไร
จักแล้วมันใส่บ่
เอ้า มันหอมได้ล่ะ
คือบ่มีแป้ง
เอ้า
แป้งบ่มีหลาย
ฟอกสบู่บ่ จังซั่นล่ะ อาบน้ำฟอกสบู่บ่
ฟอก
บ่มีหยังได้แป้งหลายกะดอก บ่ได้ทา ว่าบ่ได้ทาดอก
แป้งเบิดแล้ว
แป้งเบิดแล้ว
เห็นอยู่ เจ้าหาบ่
อยู่ไส หาบ่เห็นหรือเปล่า
บ่หา
แป้งอยู่ไส หาเบิ่ง
บ่หา
บ่หา เดี๋ยวค่อยหา แต่นี่ก็หอมแล้วเนี่ย กลิ่นสาบสาวหรือเปล่า กลิ่นสาบสาว
ไม่กิน
ออกพรรษา มนต์พระจักสี่ห้าองค์ก็ไปสวดมนต์บ้านซะ
ทำบุญบ้าน
โอ้ โสมมาก
บุญบ้าน
คนละสองชุดเหรอ มันชุดไปไหนบ้างเนี่ย